สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการที่เราจะ backup นะครับบัญชี Fintoch ของเราที่เรามีอยู่นะฮะครับสำหรับคนที่มีบัญชี Fintoch อยู่แล้วเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอยากจะทำการ backup เอาไว้นะครับในส่วนของ แพลตฟอร์มอื่นนะครับแพลตฟอร์มของ DEX ตัวอื่นนะครับเช่น Trust Wallet นะครับ ตัวนี้นะฮะก็ ณที่นี้นะครับผมจะพูดถึงตัว Trust Wallet ก่อนครับแต่จริงๆยังมีอีก 2-3 ตัวนะฮะที่ผมทราบมานะครับเราที่ทราบอยู่แล้วเนาะ เป็น MetaMask นะครับกับ IAM Token นะครับนะอันนี้จะมีฟังก์ชันที่เขาเรียกว่า DApp นะครับหรือ Decentralized Application นะฮะก็ วิธีการนะครับไปดูก่อนเลยท่านต้องไปดาวน์โหลดตัวนี้มาก่อนครับ Trust Wallet นะครับจาก App Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับนะฮะ อันนี้ในกรณีที่ท่านเนี่ยมีบัญชี Fintoch อยู่แล้วเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายคนก็มีคำถามเนาะเอ๊ะมันจะปิดไหมมันจะบินไหมนะครับนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาเจอมาหลายตัวถูกไหมครับ ก็ เท่าที่ทุกคนรู้เนาะว่าเมื่อไหร่ที่มันบินมันปิดคุณจะไม่สามารถเอา Account หรือบัญชีจากแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับไปเปิดกับแพลตฟอร์มใหม่ๆอื่นๆได้เลยนะครับแต่ตัวนี้ของเราสามารถทำได้เพราะของเราเป็นเขาเรียกว่า Smart Contract นะครับที่รันอยู่บนบล็อกเชนนะครับนะฮะสามารถที่จะมารันอยู่บน DApp นะครับหรือ Decentralized App ได้ ทุกตัวนะครับที่เป็น Wallet Exchange หรือเป็น D Exchange นะครับที่มี DApp อยู่ในนี้ที่มี Decentralized Exchange ที่เป็น Decentralized Application อยู่ในนี้นะครับเป็นเบราว์เซอร์ที่รัน DApp โดยตรงนะครับสามารถจะดึงนะครับ นะฮะ Smart Contract นะกลับมาได้เลยนะครับแม้ Fintoch จะปิดไปนะครับสามารถทำได้เลยเนาะโอเคเราโหลดแอปมาแล้วนะฮะแน่นอนสิ่งที่เราต้องมีคืออะไรครับรหัสวลี 12 คำของเราต้องมีแล้วถูกไหมฮะเพราะเรามีบัญชี Fintoch อยู่แล้ว นะครับเราอยากจะมาทำ backup ไว้ในตัวอื่นนะครับกรณีที่กลัวว่า Fintoch จะปิดไปนะฮะก็มาทำได้ที่นี่ครับเลือก Trust Wallet นะครับโหลดมาแล้วนะฮะ จากนั้นอันนี้คือครั้งแรกเลยนะ I already have a wallet ครับเลือกข้างล่างเนาะไม่ต้องไปสร้างใหม่นะฮะสำหรับคนที่โหลดมาใหม่เพราะอะไรเพราะเรามีบัญชีอยู่แล้ว อ่ะกดติ๊กถูกตรงนี้แล้วกด continue ครับจากนั้นตั้งรหัสผ่านครับ โอเคไหม ตั้ง2ครั้งให้ตรงกันก็เหมือนรหัสที่ล็อกหน้าจอเนี่ยครับจะใช้รหัสเดียวกับที่ล็อกหน้าจอก็ได้เนาะ จากนั้นเลือกข้างบนนะครับ multi coin wallet นะครับ เปลี่ยนชื่อครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อ backup นะฮะ FT เนาะ FTS หน้าประมาณนี้จากนั้นก็ใส่รหัสวลี 12 คำนะฮะ อันนี้คือผมทำมาแล้วเนาะแล้วกด done เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลือก import ข้างล่างเลยนะครับ ระบบก็จะเริ่มทำการนะครับ backup กลับมาให้เรานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันจะเหมือนกันยังไงเนาะ ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วพิมพ์ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือกระเป๋าสตางค์เนาะ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี้อย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูตรงนู้นเนาะ ตัวเบราว์เซอร์ นะครับ แล้วก็เลือกมาตรงนี้ฮะเบราว์เซอร์ข้างล่างนี้นะ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ พิมพ์นะครับ dapp dapp นะครับ นะฮะ .fintoch.com เป็นแบบนี้เลย แล้วก็กด search ครับ พอกด search เสร็จปุ๊บก็ทีนี้เลือกครับ เราเลือกเป็นอะไรฮะ BNB Smart Chain นะครับพอ ก็มากด connect ข้างล่าง เนี่ยครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ไปดู ID แล้วกัน นะครับ นี่คือ ID เนาะ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีครับ ID เราอยู่หน้า lending หน้า home ครับ หน้า home นะครับ เราก็มาเลือก to invite นะครับ นี้จะเป็น ID นะครับ 1CA75 ลงท้ายด้วย 690C02 ทีนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Fintoch นะครับ ในอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่สมัคร Fintoch เอาไว้แล้วนะฮะ เพื่อจะมาดูว่าเอ๊ะ อันนี้คือไม่ได้การสมัครใหม่นะ มันตรงกันหรือเปล่าเนาะ ผมจะไปเปิดกล้องให้ทุกคนดูนะฮะ นี่ฮะ นี่อยู่อีกเครื่องหนึ่งนะ คนละเครื่องนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ To Invite เห็นไหมฮะ 1CA ลงท้ายด้วย 690C2 เห็นไหมครับ กลับมาดูที่ เรา backup มาอยู่ใน Trust Wallet เห็นไหมฮะนี่ครับ ตรงกันเลยนะครับ นี่แหละฮะ ทีนี้เนี่ย ต่อไปผมเชื่อว่าทุกคนจะไม่กังวลแล้วเนาะ กลัว Fintoch จะปิด กลัว Fintoch จะหายถูกไหมฮะ โอเคไหมฮะอ่ะทีนี้เมื่อถ้าเราเนี่ย จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนาะ คือเราปิดอาจจะปิด Trust Wallet ไปแล้วเนาะเราจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งกด Trust Wallet ขึ้นมาถูกไหมฮะ เขาจะถามรหัสผ่าน ครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ถูกไหมครับ หลายคนจะไม่เห็นหน้าโปรแกรมในส่วนของเมนู lending อะไรต่างๆ ไม่เห็นเลยเนาะ profit นะฮะไม่ฮะเพราะว่าอะไรเพราะเนี่ยมันเป็น main wallet หลักก็คือตัว Trust Wallet ถูกไหมครับ เราจะต้องเข้าในส่วนของ Decentralized Application นะครับ ที่เป็นเบราว์เซอร์ในการ run Decentralized App นะฮะ ก็คือ มาที่เบราว์เซอร์ตรงนี้เบราว์เซอร์ตรงนี้ แล้วเราเคยเข้าไปแล้วเราก็จะมีประวัติ ก็ลองกดเข้าไปครับ ปึ้ง มันจะถามก่อนครับว่าคุณนะครับ connect app เนี่ยฮะก็คือ Fintoch want to connect to your wallet ถูกไหมฮะ เราก็ต้องมา connect กับอะไรฮะ connect กับตัว BNB Smart Chain เพราะอะไร เพราะเราใช้ chain นั้นนะครับ มันจะต้องยืนยันนะครับว่าเลข wallet ID ของเรานะครับ คือเรียกว่าต้องใช้ wallet ID ของเราเป็นตัวยืนยัน เราก็ต้องมาเลือกตรงนี้ฮะปึ้มนะครับ แล้วก็เลือก BNB Smart Chain ปุ๊บ จากนั้นก็เลือกข้างล่างครับ connect เนี่ยฮะ ก็จะเข้ามาหน้านี้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็จะมี lending มี profit อันนี้เป็นบัญชีที่ทดลองที่ผมทำให้ทุกคนดูนะครับนะฮะยังไม่มีอะไรเนาะอ่ะทีนี้มาดูก่อนนะฮะมาดูตรงนี้ฮะหน้า home เนาะ invite เนี่ยครับ ก็เป็นบัญชีเดิมเมื่อกี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเกิดมันกดเรามาเด้งหน้านี้ไม่ต้องตกใจทำไมมันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเรา run บน DApp เวลาที่เรากดออกไปแล้วเนี่ยเรากลับเข้ามาใหม่นะครับ เราก็ต้องมาเลือกตรงนี้ทุกครั้งนะง่ายครับไม่ยากเห็นไหมครับเรากด learning ไปกดมาหน้า home ปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งกลับมานี้ทุกครั้งเมื่อครั้งทุกครั้งที่เรากลับมาหน้า home มันจะถามแบบนี้ไม่ต้องตกใจครับ ก็กดตรงนี้ เห็นไหมฮะ connect นี่ก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้วเห็นไหมฮะครับเราก็สามารถที่จะนั่นของเราเงินของเราคือบริหารจัดการเงินของเราหมายถึงว่ากรณีที่แอป Fintoch มันปิดนะครับ พอมันปิดเสร็จปุ๊บจอดำจอขาวหลายคนกังวลใจไม่สามารถเข้ามาตรงนี้ได้ถูกไหมฮะถูกไหมครับไม่สามารถกลับมาตรงนี้ได้เพราะว่าแอป Fintoch มันล่มไปแล้วอะไรไปแล้วนะครับนะฮะแต่เราก็ยังสามารถมาที่นี่นี่คือแพลตฟอร์มที่เขาเรียกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีจริง ๆ นะครับ เป็นเทคโนโลยีจริง ๆ เลยนะครับ ที่มันตัดเรื่องคนกลางออกไปได้หมดเลยจริง ๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เงินทุนของเราแต่ยังปลอดภัยครับ เพราะมัน run อยู่บน DeFi 2.0 มัน run อยู่บนเว็บ 3.0 มัน run อยู่บน Smart Contract ที่ไม่มีใครแก้ไขได้ เราสามารถที่จะ backup นะครับ ไปใช้บนแพลตฟอร์มไหนก็ได้นะครับ จะมี IM Token อีกนะครับ มี MetaMask อีกครับ ก็ทำลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้อีก 2 ตัวนะครับนะฮะผมอาจจะ advance ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ